อย่าเอาอย่างเขา ลูกรัก ลูกคงจะเคยเห็นบางพวกชอบนั่งจับกลุ่มนินทาชาวบ้าน ได้นั่งคุยกันเมื่อไหร่เป็นได้เอาเรื่องของคนโน้นคนนี้มานินทาพูดถึงเขาในแง่มุมต่างๆซึ่งล้วนเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเสียหายทางนั้นชอบทำตัวเป็นผู้รู้เป็นผู้สันทัดกรณีทั้งที่รู้จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ เมื่อพูดแล้วก็สนุกปากหยุดไม่อยู่ลูกเอ๋ยธรรมดาคนพูดมากนั้น เป็นไปไม่ได้ที่คำพูดนั้นจะเป็นจริงไปเสียทั้งหมด คนประเภทนี้ลูกไม่ควรเอาอย่าง อย่าเป็นอย่างเขาถ้ามีใครเอาเรื่องราวของเราไปนินทา ไปพูดถึงในทางไม่ดีบ้าง เราก็คงไม่ชอบเช่นกัน ฉะนั้นลูกก็ไม่ควรทำเช่นนั้นกับคนอื่น การพูดถึงคนอื่นนั้นต้องระวังให้มากแม้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ดีก็ต้องระมัดระวังจะเป็นการกล่าวล่วงเกินเขาเขาคงไม่ชอบที่เราเอาเรื่องของเขามาพูด ถ้าเป็น เรื่องไม่จริงหรือเป็นเรื่องที่เราคิดเราคาดเดาเอาเอง ยิ่งจะเป็นบาปปากมากขึ้น ไม่เป็นประโยชน์ใดๆเลยเสียเวลาเปล่าสู้เอาเวลามาคิดเรื่องของตัวเองจะดีกว่า หากไม่มีอะไรจะคิดก็นอนพักผ่อนหรือไปเดินเล่น นั่งนอนอ่านหนังสือฟังวิทยุดูทีวีเสียดีกว่า เพราะไม่เกิดโทษทางปากและไม่เป็นทุจริตทางวาจาใครเขาจะนินทาว่าร้ายใครก็เป็นเรื่องของเขาอย่าไปร่วมวงกับเขาด้วยเป็นดีที่สุด